เพิ่นอายุประมาณเท่าใด
หกสิบ
โอ้ หกสิบบ่ อืม ถือว่าอายุห่างกับน้องนี่หลายพอสมควรเนาะน้องหล้าเนาะ
โดย
แต่ว่าเจ้าก็สิเอาเพิ่นมาเป็นลูกเป็นผัวได้บ่น้อง
โดย โดย โดย
เพิ่นเป็นคนลาวคนไทยน้องหล้า
เพิ่นเป็นคนลาวแต่เพิ่นไปอยู่ต่างประเทศ
อืม อือ ๆ ๆ เพิ่นเคยมีครอบครัวบ่น้องหล้าได้ถามบ่
เคยมี
อืม ทางน้องก็รับเพิ่นได้บ่ กราบทักทายสบายดี สบายดี เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคน บ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลย เปิดภาพมาในมื้อนี้ก็เป็นช่วงแลงๆเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ถือว่าอากาศนี่หนาวกว่าเมื่อวานนี้ทุกคนเลย แล้วก็ลมแรงพร้อมเนาะมื้อนี้เนาะ อ่า ทางสาวหล้าน้อยก็ได้เดินทางมาหาทางน้องเข็มเพิ่นทุกคนเลย ก็เป็นรอบที่สองเนาะ ก็ประมาณทิศกว่าๆหรือสองทิศเนาะทุกคนเนาะ ที่ว่าทางสาวหล้าน้อยก็บ่ได้มาทุกคนเลย มื้อนี้ก็เลยว่ามีโอกาสเนาะ อ่า อันนี้ก็สิเป็นเรือนซานบ้านช่องของน้องเข็มทุกคน เป็นเรือนเป็นซานเนาะ เอฟ ซี หลายๆคน บางคนก็อยากรู้อยากเห็น อ่า บ้านเรือนซานของน้องเข็มเป็นแนวใดเนาะ ก็สิประมาณนี้ทุกคนเลย อ่า เนาะ เพิ่นก็ครอบครัวของเพิ่นก็พออยู่พอกินเนาะ บ่ถึงขั้นว่าร่ำรวย แล้วก็บ่ถึงขั้นว่าทุกข์ยากทุกคนเลย อ่ะ มื้อนี้ทางสาวหล้าน้อยมาก็มากับทีมงานเนาะทุกคนเนาะ ก็สิเข้ามาโอ้มาลมมาถามไถ่เรื่องหัวใจเพิ่นหั้นแหละเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เป็นสาวโสดเปิดใจทุกคนเลย ซึ่ง เอฟ ซี หลายๆคนก็อยากรู้เนาะว่าทางน้องเพิ่นนี่น่ะ มีคนถูกมุกถูกใจอยู่บ่ หรือว่า อ่า มีผู้บ่าวผู้แพรวแบบเข้ามาจีบมาโอ้มาลมหลายบ่เนาะทุกคนเนาะ โดยก็บ่เว้าหลายยายห่างเนาะทุกคนเนาะ อ่า อากาศอยู่ทางบ้านของสาวหล้าน้อยก็สิประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อ ค่อยค่ำยามแลงเลยเนาะ ครึ้มๆแหน่ อันนี้ก็สิเป็นเรือนอีกหลังหนึ่งของน้องเนาะ บ่รู้ว่าเป็นเรือนของเอื้อยเพิ่นหรือว่าเรือนของพี่น้องเพิ่นเนาะทุกคน อันนี้ก็สิเป็นหลังที่สองเนาะ อ่า ก็สิให้เบิ่งประมาณนี้แหละทุกคนเลย เรือนซานบ้านช่องของน้องเพิ่นกันเนาะ หลังนี้ยังถือว่ายังบ่ทันแล้วทุกคนเลย อ่ะ โอเคเนาะทุกคนเนาะ เข้าไปหาทางน้องเข็มเพิ่นเลยเนาะโดยสบายดี
ดีเด้อน้องหล่ะ
สบายดีทางน้องเข็มบ่
โดย
อืม มาพบมาพ้อกัน รอบที่สองเอื้อย
คันหูเด้
<laughs> <laughs> บ่ได้ไปทางใดบ่น้องหล้ามื้อนี้
บ่ได้ไปทางใดมื้อนี้
อืม แล้วข้าวแล้วน้ำเบิดแล้วบ่
โดย
โอ้ โดย โดย ก็ถือว่าอยู่เรือนพักผ่อนเนาะ
โดย
อืม เปิดใจมานี่ก็ได้จักมื้อแล้วน้องหล้า จื่อได้บ่
ปลายเลยมั้ง
ทิดปลายบ่ โอ้ มีแล้วบ่คนของใจนะ
มี
หือ <laughs> ป๊า แม่นบ่ มีอีหลีบ่ <laughs> เออ ดีใจนำน้องหลายหลาย มาหาเพิ่นรอบที่สองก็ถือว่ามีคนของใจเดะ ยังคุยกันอยู่บ่ทุกมื้อนี้
โดย คุย
อืม คุยกับเพิ่นนี่โดนบ่น้องหล้า
ก็ โดนเติบแล้ว
ตั้งแต่เปิดคลิปพู้นบ่
โดย
โอ้ ก็คุยมาถึงทุกมื้อนี้ อืม อือ ๆ ๆ โดย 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 อุ๊ย ดีมุกดีใจนำน้องหลายหลายเนาะ แบบคุยกับเพิ่นรู้สึกเป็นแนวใดน้องหล้า ความรู้สึกของน้องหั้นน่ะ
ดีใจ มีความสุข
อืม <laughs> แบบในการโอ้ลมของเพิ่นก็โอเคอยู่บ่
โอเคอยู่
โอ้ รู้บ่น้องหล้าว่าเพิ่นอายุประมาณเท่าใด
หกสิบ
โอ้ หกสิบบ่
โดย
อืม ถือว่าอายุห่างกับน้องนี่หลายพอสมควรเนาะน้องหล้าเนาะ
โดย
แต่ว่าเจ้าก็สิเอาเพิ่นมาเป็นลูกเป็นผัวได้บ่น้องหล้า
ได้
คิดว่าได้เนาะ
โดย
อืม เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นเรียบร้อยบ่ โอเคอยู่บ่
โอเค
<laughs> ก็ถือว่าผ่านอยู่เนาะ
โดย
เออ เออ ๆ โดย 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 เพิ่นเป็นคนลาวคนไทยน้องหล้า
เพิ่นเป็นคนลาวแต่เพิ่นไปอยู่ต่างประเทศ
อืม อือ ๆ ๆ เพิ่นไปอยู่ต่างประเทศ
โดย
โอ้ โดย โดย อา แสดงว่าแบบ เพิ่นนี่ก็เคยมีครอบครัวบ่น้องหล้าได้ถามบ่
เคยมี
อืม ทางน้องก็รับเพิ่นได้บ่
ได้
ได้เนาะ
โดย
อืม บ่ได้ติอิหยังเพิ่นบ่น้องหล้า เพราะว่าน้องเป็นสาวโสดเดะเนาะ
โดย
เป็นสาวโสดที่ว่ายังบ่เคยสร้างครอบครัว แต่ก็บ่ได้ติอิหยังเพิ่นเนาะ
โดย
อืม อือ ๆ นอกจากเพิ่นแล้วก็มีคนอื่นทักเข้ามาจีบอยู่บ่น้องหล้า
ก็มีอยู่
อืม ทางน้องก็ได้โอ้ได้ลมได้ตอบเพิ่นบ่
ตอบอยู่
<laughs> โดย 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 แต่ใจนี่คือสิ อ่า ให้เพิ่นแล้วเนาะ <laughs> อ่ะ สมมุติว่าทาง เอฟ ซี เอื้อยนี่เพิ่นเห็น เพิ่นเห็นคลิปนี้เนาะน้องหล้า เพิ่นอยากโอ้อยากลมนำ เพิ่นอยากจีบเจ้านี่ยังสิมีสิทธิ์อยู่บ่ ได้อยู่บ่
มีสิทธิ์อยู่ได้
<laughs> ได้อยู่เนาะ
โดย
อืม น้องกับเพิ่นน่ะยังบ่ได้ อั่น เป็นแฟนกันบ่ซั้นน้องหล้า
ยัง
โอ้ อือ ๆ ๆ ยังอยู่ในระหว่างคุยอยู่
โดย
อืม เพิ่นยังบ่ได้ขอเจ้าเป็นแฟนบ่ซั้นน้องหล้า
ยัง
<laughs> หรือว่าเพิ่นสิท่าให้น้องขอ <laughs> <laughs> อืม โดย ๆ คือว่าแล้วเพิ่นเป็นผู้ใหญ่เนาะ
โดย
อา เพิ่นก็ต้องคุยกันไปก่อนเนาะน้องหล้าเนาะ แบบคนอื่นทักเข้ามานี่มีอยู่บ่ ทักเข้ามาปึ๊บแล้วขอเป็นแฟนปั๊บแบบนี้หั้นนะ
บ่มี
บ่มีเนาะ
โดย
อืม ส่วนใหญ่นี่คนที่ทักเข้ามาหานี่เป็นผู้บ่าวทางใดน้องหล้า
ก็คนลาว
คนลาวแหน่
ส่วนหลายมีแต่คนลาว
โอ้ ทักเข้ามาหาเจ้านะ
โดย
ผู้บ่าวฝั่งไทยเดะซั้นน้องหล้า มีบ่
บ่มีปานใด
อืม อือ ๆ ๆ มีแต่ผู้บ่าวฝั่งลาว รุ่น แบบรุ่นคราวเดียวกันบ่หรือว่ารุ่นใหญ่กว่า
รุ่นใหญ่กว่า
อืม โดย ๆ ๆ แบบเพิ่นทักเข้ามาแบบ เวลาเพิ่นโทรมาก็รับสายเพิ่นอยู่บ่
รับ
<laughs> คุยเก่งอยู่บ่น้องหล้านี่
ก็บ่เก่ง อาย
<laughs> อายบ่
โดย
อ้าว สมมุติว่าเพิ่นวิดีโอคอลมาเดะซั้นน้องหล้า กล้าเปิดกล้องบ่
ก็ ก็
อืม กล้าอยู่แต่ว่าเว้าบ่เก่ง
โดย
ขี้อาย ต้องให้เพิ่นเป็นคนชวนคุยบ่
โดย
<laughs> โดย ๆ อืม แบบว่า อ่า ส่วนใหญ่นี่เพิ่นทักเข้ามา อ่า ในสไตล์แบบจีบเจ้าบ่ อืม อือ ๆ ๆ ๆ แต่แบบรู้สึกหวั่นไหวอยู่บ่น้องหล้า ผู้บ่าวทักมาหาหลายแบบนี้นะ
หวั่นไหวอยู่
<laughs> อยู่ อ่า เราก็หวั่นไหวอยู่เนาะอืม
โดย
อือ ๆ แต่ทางผู้บ่าวที่เจ้าคุยอยู่ทุกมื้อนี้เนาะ ที่ว่าเพิ่นอยู่ต่างประเทศนี่ เพิ่นได้บอกบ่น้องหล้าว่าเพิ่นสิมามื้อใด ยังบ่ได้บอกเนาะ
โดย
อืม คุยกันมื้อหนึ่งจักเทื่อน้องหล้า
มื้อหนึ่งบางเทื่อก็เพิ่นมี ส่วนหลายเพิ่นมีแต่แชต เพิ่นบ่มักโทร
อืม มีแต่แชตเอาเนาะ <laughs> แสดงว่าส่วนใหญ่นี่มีแต่พิมพ์ข้อความแม่นบ่
โดย
อืม อือ ๆ โดย ๆ คือว่าแหละเวลามันก็บ่ตรงกันแหน่เนาะน้องหล้าเนาะ
แม่น
อืม อยู่ห่างไกลกันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ <laughs> มื้อนี้อยู่เรือนกับไผมื้อนี้
อยู่ผู้เดียว
พ่อแม่เดะ
พ่อไปเฮ็ดเวียก แม่ไปหาขุดกบขุดเขียด
อืม โอ้ ไปหาขุดกบขุดเขียด
โดย
อา ได้อยู่บ่น้องหล้า
ได้อยู่ พอกิน
อืม อือ ๆ โดย ๆ ๆ พ่อเพิ่นเฮ็ดเวียกหยังน้องหล้า
เพิ่นเฮ็ดเวียกฟาร์มหมู
อยู่ลาวเรานี่บ่
โดย อยู่ในเวียง
โอ
อยู่ในค่ายก้องพันเจ็ดหั้นเดะ
อืม อือ อยู่หั้นบ่
โดย
โอ้ อือ ๆ โดย ๆ เพิ่นอายุจักปีแล้วเฒ่าพ่อเฒ่าแม่นี่
ก็อายุ สี่สิบ สี่สิบเจ็ดแล้ว
อืม แม่เจ้าเดะ
แม่อายุสี่สิบห้า
โอ้ อือ โดย โดย อายุเพิ่นก็ยัง ยังอยู่ในวัยกลางอยู่เนาะน้องหล้าเนาะ แล้วสมมุติว่าแบบทางผู้บ่าวเจ้าคุยนี่เพิ่นอายุหลายกว่าน้องหล้า แบบทางพ่อแม่เจ้าก็บ่ได้ว่าหยังบ่ ย้านว่าอ้า
น่าสิบ่ว่าหยัง
<laughs> ย้านว่า อ้า ลูกเขยคือเฒ่า อั่น มีอายุหลายกว่าพ่อเฒ่าแบบนี้หั้นนะ บ่เนาะ
อือ
<laughs> เพิ่นก็คือสิตามใจลูกเนาะน้องหล้าเนาะ ลูกมักไผก็เอาผู้นั้นแหละ โอ้ ลมแรงอีหลีเนาะมื้อนี้เนาะ อืม หนาวอยู่บ่เป็นแนวใด
หนาวอยู่
<laughs> หนาวกายหรือหนาวใจ
หนาวเบิดสอง
<laughs> หนาวเบิดสองพู้นว่ะทุกคน <laughs> น้องคิดว่าอายุจักปีจั่งสิพร้อมสร้างครอบครัวนี่
สิบแปดสิบเก้าพู้นแหละ
สิบแปดสิบเก้าเนาะ โอ้ คันว่า อ่า คุยกับผู้บ่าวตอนนี้ก็ถือว่าศึกษาเบิ่งใจกัน
โดย
ก็ผู้ดีสิบแปดสิบเก้าปี คันเพิ่นอยากมาร้องมาขอก็เอาได้บ่ อืม อือ ๆ ๆ ก็ถือว่าบ่มีปัญหาหยังเนาะ เออ สร้างครอบครัวแล้ววางแผนอยากเฮ็ดหยังน้องหล้าในอนาคตนี้
สร้างครอบครัว
อยากค้าอยากขายหยังอยู่บ่ ในความคิดน่ะนะ แบบ อยากเป็นแม่ค้ามักอยู่บ่น้องหล้าในการค้าขายแบบนี้หั้นนะ
มักอยู่
อยากขายหยังแบบในความคิดตัวเองนี่
อยากเปิดร้านขายเฝอ ขายน้ำปั่น
อืม อือ ๆ ขายเผอขายน้ำปั่นเนาะ
โดย
เออ หลังจากว่าเราสร้างครอบครัวแล้วอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองเนาะ อืม อือ ๆ ๆ ก็น่าสิได้ขายดีอยู่ดอกเนาะน้องหล้าเนาะ <laughs> แม่ค้างามแม่จ้ะผู้จบผู้งาม <laughs> โดย โดย อ่า โอ้ แต่โดนประมาณทิตย์กว่าแล้วเดะเอื้อยบ่ได้มาหานี่เนาะ
แม่น
อืม มื้อนี้ก็ถือว่ามีโอกาส เอฟ ซี เพิ่นก็ถามหาได้ แต่ว่า อ่า ทางน้องนี่มี LINE อยู่บ่
บ่ได้เล่น LINE
มีแต่เฟซเนาะ
โดย
โอ้ อือ ส่วนใหญ่ เอฟ ซี เอื้อยนี่นะ เอื้อยก็แจกให้ทางเฟซนะ แต่ว่าเพิ่นหาบ่พ้อน้องหล้า ชื่อเฟซเจ้าเป็นภาษาลาวเนาะ
โดย
เออ ทาง เอฟ ซี ฝั่งไทยเพิ่นโลดเพิ่นหาบ่พ้อ นี่แหละสาเหตุที่เจ้าว่า มาผู้บ่าวไทยบ่ค่อยทักมา <laughs> เพิ่นเข้า อั่น เฟซบ่เห็นเดะซะ เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นเนาะบางคนเดะ น้อยคนอันสิเห็นเฟซเจ้านะ ก็คือบ่ได้เล่น LINE เนาะ
แม่น
มีแต่เฟซอย่างเดียวบ่
โดย
โอ้ อือ ๆ เจ้าแบบตั้งแต่แบบอายุ ตั้งแต่น้อยเนาะ อายุสิบห้าว่าซั้นเนาะน้อง อายุสิบห้ามาถึงปัจจุบันนี้น่ะ เคยมีแฟนบ่ หรือว่าเคยลมซื่อซื่อ
ก็เคยลมว่าเคยมีแฟนก็บ่เคยมีแต่ก็ลม
อื
เคยลม
ม ลมเหมือนผู้บ่าวผู้สาวทั่วไป
โดย
โอ้ แต่แบบบ่ได้แบบว่าคบหาเป็นจริงเป็นจังเนาะ อืม อือ ๆ ก่อนสิออกมาเปิดใจนี่แบบ รู้สึกแนวใดน้องหล้า ในความคิดของตัวเองหั้นนะ
<laughs> รู้สึกอยากมีคนลมคนคุย
อืม อยากมีแฟนคือหมู่แล้ว
โดย
<laughs> หมู่รุ่นคราวเดียวกันนี่มีแฟนเบิดแล้วบ่
มีแล้ว
อืม อือ ๆ ก็เลยอยากมี เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันหนาว
โดย
แต่ว่ามีก็ เอ๊ะ อยู่ไกลกันบัดนี้น้องหล้า <laughs> อยู่ไกลกันสิเฮ็ดแนวใด กอดก็กอดบ่ได้เดะ <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะอืม
โดย
ไคกว่าหนาวใจเนาะ อันนี้ใจอุ่นแบบ อ่า เวลาเราคุยนำเพิ่นแล้ว เพิ่นเป็นผู้ใหญ่น้องหล้า เพิ่นก็มีลูกมีเต้าคักแน่บ่
โดย
เออ บ่ได้ติบ่ว่าเพิ่นมีลูกนี่ บ่ติเนาะ
โดย
คันว่าแบบ อ่า สมมุติว่าน้องนี่เนาะ ตกลงปลงใจกับเพิ่นนี่เนาะ อ่า เพิ่นอยากมีลูกอีกนี่ น้องสามารถมีให้เพิ่นได้บ่น้องหล้า
ได้
มีได้เนาะ
โดย
อา บ่ คนเรามันก็ต้องอยากมีอยู่แล้วเนาะ ในเมื่อเราใช้ชีวิตคู่กัน ก็ต้อง โอ้ อยากมี อ่า อยากมีคนน้อยตัวน้อยน้อยออกมาแล่นลิ้น <laughs> ครอบครัวสิได้อบอุ่น โดย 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 อะ มื้อนี้ทางเอื้อยก็มาโอ้มาลมมาถามไถ่ คนโอ้คนลมก็มีเนาะ
โดยมี
แต่ว่ายังบ่ทันเป็นแฟนกัน สำหรับ เอฟ ซี ของทางเอื้อยก็ อ่า ยังมีสิทธิ์จีบอยู่ <laughs> ยังมีสิทธิ์เข้ามาจีบมาโอ้มาลมนำน้องเข็มอยู่เนาะ
โดย
ตอนนี้น้องอายุเท่าใดเกาะน้องหล้า
สิบหก สิ สิสี่สิบเจ็ดแล้ว
อืม เอ๊ย แต่ว่าน้องเป็นคนตัวใหญ่เนาะ
โดย
เออ เป็น น้ำหนักเท่าใดน้องหล้า
สี่ สี่สิบเก้า
โอ้ อุ๊ย กำลังงามเดะนี่นะ ความสูงเดะ
สูงก็ประมาณห้าสิบกว่า ห้าสิบปลายนี่แหละ
อืม อือ ๆ ๆ ๆ จั่งพ้อหนุ่มเมืองนอกจั่งมัก น้องยิ้มงามเดะนี่ <laughs> หน้าตาผิวพรรณนี่ถือว่าผ่านเดะน้องหล้าเอ้ย โอ้ คือสิบหกสิเข้าสิบเจ็ดปีเนาะ
โดย
สิบแปด สิบเก้า ซาว พอดีพร้อมสร้างครอบครัวเนาะ <laughs> คันสร้างครอบครัวนี่ไปอยู่นำเพิ่นได้บ่น้องหล้า หรือว่า
ได้
ได้เนาะ
โดย
โอ้ ไปสร้างไปสานำเพิ่นเนาะ บางทีแบบเว้าบ่ได้เดะ บางทีเพิ่นมีธุรกิจอิหยังอยู่ฝั่งนั้นเนาะ
โดย
หรือว่าคนที่น้องคุยทุกมื้อนี้เพิ่นอาจสิแบบ มาค้าขายอยู่พี้บ่ ก็อาจสิเป็นไปได้เนาะเนาะ <laughs> คุยกันแต่ละมื้อแบบมีอยู่บ่น้องหล้า แบบบอกรักกัน บอกคิดฮอดกันนี่นะ
มีอยู่
เออ <laughs> เพิ่นบ่เป็นคนบอกก่อนหรือแนวใด
เพิ่นบอกก่อน
เออ เออ ๆ ทางน้องก็ตอบรับบ่
โดย
<laughs> ถือว่าจักเปอร์เซ็นต์แล้วในแบบ ในการโอ้ลมกับเพิ่นนี่ <laughs>
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะโอ้
โดย
อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือคุยกันไป และคันเพิ่นขอเป็นแฟนก็ตกลงบ่ ตกลงเนาะ
โดย
เออ เออ ๆ โดย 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 โอ้ ดีใจนำน้องหลายหลายเนาะมื้อนี้ <laughs> ถือว่าความรักก็กำลังไปได้ด้วยดีเนาะน้องหล้าเนาะ
โดย
อืม <laughs>
ยังสาวหล้าน้อย
โดยนะ สะเหมยจักมาแต่ทางใด สะเหมย <laughs> สะเหมยมีหยังสิถามน้องเพิ่นบ่เพิ่มเติม
บ่ ข้อยบ่มีหยังถาม
อืม บ่มีเนาะ
โดย
บ่มีก็ทางเอื้อยก็สิได้ขอตัว <laughs>
<laughs> มีหยัง เจ้าว่าหัวข้อยหยัง ข้อยย่างมาบัดหัวข้อย
ทางเอื้อยก็สิขอตัวกลับก่อนเนาะน้องหล้าเนาะจั่งใดก็ขอให้สมหวังกับความรักในครั้งนี้เนาะ
โดย
โดย โดย อะ สบายดีน้องหล้า
โดย สบายดี